สวัสดีค่ะ อัปเดตข่าวหุ้นกับไอแลนด์นะคะ วันนี้จะพูดถึงหุ้น VIBHA ค่ะ เนื่องจากว่าเขาได้มีการมาออก Opportunity Day นะคะ ซึ่งไอจะสรุปให้ในคลิปนี้เลยละกันเนาะ วันนี้นะคะพูดถึงในเรื่องของรายได้ทางผู้บริหารเนี่ยบอกว่าในปี หกสิบห้า นี้ รายได้ของเขายังคงทรงตัวได้ค่ะ เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเริ่มกลับมานะคะทำให้มีรายได้จากชาวต่างชาติ แล้วก็คาดการณ์ว่าในปีนี้จะสามารถทำรายได้เติบโตได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าในปีที่ผ่านมาเขาจะมีรายได้พิเศษจากโควิด สิบเก้า ค่อนข้างมาก และเขาก็ยังมีทุนสำรองเหลืออยู่นะคะถึง ห้าร้อย ล้านบาท เพื่อที่จะใช้ในการขยายในเรื่องของการรองรับผู้ป่วยค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะ ก็ปิดไปที่ สองจุดหกแปด บาท ซึ่งเขาเนี่ยก็ทำราคาลดลงมา หนึ่งจุดสี่เจ็ด ดูจากกราฟเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยใกล้จุด stop loss มาก วาง stop loss ไว้ที่ สองจุดหกห้า แต่ถ้าเกิดหลุดลงมาอีกนะคะ เราจะวางต่ำลงไป แล้วก็แนวต้านอยู่ที่ สองจุดแปดแปด ค่ะ stop loss ถัดไปจะอยู่ที่ สองจุดห้าศูนย์ ใครที่ยังไม่มีของก็อย่าลืมทำการบ้านก่อนลงทุนนะ ใจเย็นๆนะคะ